も ก็ คำศัพท์ も คำศัพท์ も หมายถึง ก็ ก็เช่นกัน ก็เหมือนกัน ตัวอย่างประโยค 私もタイ人です ฉันก็เป็นคนไทยครับ あの人もタイ人です เขาคนนั้นก็เป็นคนไทยครับ 先生もタイ人です อาจารย์ก็เป็นคนไทยครับ มะลิซังもタイ人です คุณมะลิก็เป็นคนไทยครับ 会話練習 ฝึกสนทนา ตัวอย่างที่ 1 มะลิซังはタイ人です คุณมะลิเป็นคนไทยครับ あなたもタイ人ですか คุณก็เป็นคนไทยใช่ไหมครับ はい、私もタイ人です ครับ ผมก็เป็นคนไทยครับ いいえ、私はタイ人じゃありません ไม่ครับ ผมไม่ใช่คนไทยครับ ตัวอย่างสนทนา 2 มะลิซังは21歳です คุณมะลิอายุ 21 ปีครับ あなたも21歳ですか คุณก็อายุ 21 ปีใช่ไหมครับ はい、私も21歳です ครับ ผมก็อายุ 21 ปีครับ いいえ、私は21歳じゃありません ไม่ครับ ผมไม่ได้อายุ 21 ปีครับ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.